ตู้อบความร้อนสำหรับห้องแลบ Universal Oven Universal Oven ยี่ห้อ Memmert
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราพาทุกคนไปพบกับเครื่องทดสอบวัสดุที่ใช้กำลังมาก ๆ ในการทดสอบ เช่นการทดสอบอิฐมวลเบาหรือว่าเหล็กเส้นนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับตู้อบความร้อนไฟฟ้า Universal Oven ยี่ห้อ Memmert รุ่น UF Series จากประเทศเยอรมนีกัน Universal Oven เป็นตู้อบความร้อนไฟฟ้าที่ทำด้วยโลหะสแตนเลสสตีลทั้งภายในและภายนอก โดยมีแผ่นภายนอกด้านหลังที่ทำจากเหล็กเคลือบกันสนิม ใช้เพื่อการวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรมและการประกันคุณภาพ โดยตัวเครื่องสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 10 องศาเซลเซียส เหนืออุณหภูมิห้อง ไปจนถึง 300 องศาเซลเซียส ถ้าเราปรับอุณหภูมิไม่เกิน 99.9 องศาเซลเซียส เครื่องจะมีความละเอียดในการปรับตั้งอยู่ที่ 0.1 องศาเซลเซียส และการปรับอุณหภูมิตั้งแต่ 100 องศาเซลเซียสขึ้นไป จะปรับครั้งละ 0.5 องศาเซลเซียส แล้วถ้าใครบอกว่าเครื่องนี้เล็กไปสำหรับชิ้นงานของคุณแล้วก็ไม่ต้องห่วงไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้นะคะเขามีให้เลือกตั้งแต่ 32 ลิตร ไปจนถึง 1,060 ลิตรกันเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีระบบป้องกันอันตรายจากอุณหภูมิที่สูงเกินไปแบบที่สามารถปรับตั้งเองได้ และระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ PID
PID microprocessor controller.
ที่มีค่าความสม่ำเสมอของอุณหภูมิ พร้อมด้วยพัดลมกระจายอากาศภายในตู้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของประตูเปิดปิดนะคะ จะเป็นประตูที่ทำจากสแตนเลสสตีลแบบบานเดี่ยว ที่สามารถใช้มือจับและใช้แขนดันประตูเพื่อเปิดปิดได้ ในกรณีที่มือของเราไม่ว่าง หน้าจอแสดงอุณหภูมิเป็นตัวเลข พร้อมควบคุมการเปิดปิดช่องระบายอากาศด้วยมอเตอร์แบบปรับระดับได้ มีสวิตช์ปิดเปิดเครื่อง และเลือกรายการการตั้งค่าต่างๆ โดยปุ่มแบบระบบสัมผัส และมีปุ่มควบคุมคำสั่งแบบหมุน มาดูในส่วนของภายในตู้กันบ้างนะคะ ผนังภายในตู้มีครีบ Support Rib เพื่อเป็นที่วางชั้น สามารถวางชั้นได้ถึง 6 ชั้น พร้อมด้วยชั้นวางของที่ทำจากสแตนเลสสตีลจำนวน 2 ชั้น ถอดเข้าออก และสามารถปรับระดับความสูงได้ และที่ว้าวมากๆก็คือ ตัวเครื่องสามารถตั้งเวลาในการทำงานได้ตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง 99 วัน โดยจะแสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลบนหน้าจอ และสามารถเลือกให้ตัวเครื่องนับเวลาทันทีที่กดเริ่ม หรือนับเวลาเมื่ออุณหภูมิถึงที่กำหนดหลังจากกดเริ่มไปแล้ว ที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตู้นี้เขาใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 1 เฟส หรือเรียกง่ายๆว่าสามารถใช้ไฟบ้านเราได้สบายๆเลยนั่นเอง ฟังก์ชันการใช้งานครบจบทุกความต้องการ อบได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเยลลี่ ตัวอย่างในคลิปก็จะเป็นการอบเยลลี่ด้วยอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญกับนักวิจัยและพัฒนาหรือแผนกควบคุมคุณภาพ QA QC ในแลบและโรงงาน เพราะชิ้นงานบางอย่างก็จำเป็นจะต้องดูว่าเมื่อมันอยู่ในอุณหภูมิที่ต่างกันแล้ว จะยังคงสามารถคงสภาพได้อยู่หรือไม่ อย่างเช่นเยลลี่ที่เห็นในคลิป ที่แม้ว่าจะถูกอบด้วยอุณหภูมิที่สูงถึง 50 องศาเป็นเวลา 10 นาที ก็ยังสามารถคงสภาพเดิมได้ ถึงจะเปลี่ยนแปลงแต่ก็น้อยมากๆ ซึ่งนักวิจัยและพัฒนาก็ยังจะต้องนำเอาตัวอย่างเหล่านี้ไปทดสอบเนื้อสัมผัสกันต่อ คราวนี้ล่ะค่ะที่เราจะได้รู้กันว่าตัวอย่างหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวปุ๊กขึ้นให้ตรงนี้ก็ไปกดดูกันได้อีกนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กแล้วก็ทีมงาน สัปดาห์หน้าที่เราพาไปทดสอบกันอีก คุณจะได้รู้เป็นคนแรกเลยนะ อย่าลืมกดล่ะ กดเลย